หลังจากที่เราได้รหัสสมาชิกมาแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็จะมีอยู่ใต้ลิงก์นี้นะครับ ให้เราใส่รหัส AM ของเราเข้าไปนะครับ รหัส AM ที่เราได้นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะรหัสไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงช่องนี้นะครับ รหัสผ่านครั้งแรกจะเป็นเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ ในหน้าแรกนะครับ จะบอกว่าท่านต้องตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ ให้ทำการตอบตกลงนะครับหน้านี้นะครับก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้ง เงื่อนไขการตั้งรหัสผ่านใหม่ดูตัวอย่างครับ แบบนี้นะครับได้นะครับ ถ้ารหัสผ่านเป็นแบบนี้นะครับได้ รหัสผ่านแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้ารหัสผ่านมีตัวเลขอย่างเดียวแบบนี้ไม่ได้ มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวแบบนี้ไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ จากนั้นแล้วเราก็กดตกลงได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นประกาศที่ทางศรีกรุงโบรคเกอร์ประกาศนะครับ เราก็อ่านแล้วก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ยอมรับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าระบบแจ้งงานตัวแทนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสของเรานะครับ แล้วก็สมาชิกที่ใช้ระบบอยู่ตอนนี้ 800 กว่าคนนะครับ ในหน้านี้มีอะไรบ้างนะครับ จะมีหน้าหลักนะครับ หน้าที่เราอยู่ตอนนี้ก็จะมีเมนูนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนึงนะครับคำถามที่ลูกสมาชิกถามบ่อยๆนะครับ เราก็มีอยู่ในคู่มือตรงนี้นะครับ สามารถที่จะมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ตรงด้านข้างก็มีนะครับ เกี่ยวกับการเริ่มต้นระบบออนไลน์นะครับ ก็มีคู่มืออยู่ที่นี่ เมนูที่จะแนะนำถัดมาก็จะเป็นการแจ้งงานนะครับ การแจ้งงานเมนูแรกก็จะเป็นข้อมูลสมาชิกที่เราแนะนำนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ แล้วก็งานที่เราแจ้งไปมีคันไหนบ้างนะครับ รวมถึงการเช็คงานต่ออายุนะครับ แล้วก็สรุปรายได้ทั้งปีของเรานะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนะครับว่าเราได้คืนเท่าไหร่นะครับ สามารถที่จะมาเช็คในนี้ได้หมดเลยนะครับ ในหน้าแจ้งงานนะครับ ก็จะมีนะครับรายชื่อลูกค้าที่เราแจ้งงานเข้ามานะครับ ถ้าเรายังไม่มีก็จะว่างไว้นะครับ เราสามารถที่จะมาคลิกนะครับ เพื่อที่จะส่งกรมธรรม์ให้กับลูกค้าได้ ในกรณีที่เอกสารกรมธรรม์ยังไม่ถึงลูกค้านะครับ เราก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้แล้วก็ส่งให้ลูกค้าเป็นไฟล์ PDF ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้ามาเช็คการจัดส่งนะครับ ว่าจัดส่งสามารถที่จะมาเช็คเลข tracking ตรงนี้ได้นะครับ ว่าเอกสารถูกจัดส่งหรือยัง หรือว่าถ้ายังไม่มีจัดส่งก็สามารถที่จะเช็คกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าติดขัดอะไรนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ในนี้เราสามารถที่จะมาดูข้อมูลของเราได้ว่าใครเป็นผู้แนะนำของเรานะครับ แล้วก็โค้ดเราหมดอายุเมื่อไหร่นะครับ เราสามารถที่จะต่ออายุได้เองผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็เบอร์มือถือของเราอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ผู้รับประโยชน์นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลไม่ว่าจะเป็นอีเมล เบอร์โทรที่อยู่ หรือว่าปรับระดับนะครับ เราก็สามารถที่จะมาแจ้งที่โหลดแบบฟอร์มตรงนี้ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลสมาชิกโหลดมาครับ เราก็ใส่ไปว่าเราแก้ไขข้อมูลอะไรนะครับ ปรับระดับแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเราเข้าไปนะครับ เดิมนะครับ เปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ลงชื่อ แล้วก็ส่งให้กับเจ้าที่สาขาแต่ละจังหวัดก็ได้ หรือจะส่งเมลให้กับเจ้าหน้าที่การตลาดโดยตรงก็ได้ครับ